นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์โปรดการเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆในพระราชอาณาจักรอยู่เสมอ ตลอดรัชสมัยของพระองค์ จะมีก็แต่เพียงมณฑลพายัพ มณฑลเพชรบูรณ์มณฑลอุดรและมณฑลอีสานเท่านั้นที่พระองค์ไม่ได้เสด็จประพาส ด้วยการคมนาคมยังเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ถึงกระนั้นสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรระหว่างการเสด็จประพาสแต่ละครั้ง ล้วนเป็นข้อมูลสำคัญ อันเป็นพื้นฐานของการพัฒนาสยามประเทศในเวลาต่อมา จังหวัดตราด เป็นจังหวัดที่มีชายฝั่งทะเลยาวไกลถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร เป็นจังหวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จประพาสถึงสิบสองครั้ง ตราด ในรัชสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง เป็นช่วงเวลาที่เผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก และเพื่อรักษาจังหวัดตราดเอาไว้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยอมเสียสละเมืองเสียมราช พระตะบอง และศรีโสพล ซึ่งมีเนื้อที่มากกว่าตราดถึงห้าเท่า เพื่อให้ตราด ยังคงเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของไทยมาจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ จังหวัดตราดเป็นจังหวัดสุดท้ายที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของประเทศไทย และในสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง มีการเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆถึง ยี่สิบสี่ ครั้ง และในจำนวนนี้เป็นการเสด็จประพาสจังหวัดตราดถึง สิบสอง ครั้งด้วยกัน และนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในปัจจุบันมีการพบหลักฐานมากมายเกี่ยวกับการเสด็จประพาสจังหวัดตราดแห่งนี้
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆ ยี่สิบสี่ ครั้ง ในจำนวนนี้เป็นการเสด็จประพาสจังหวัดตราดถึง สิบสอง ครั้ง โดยครั้งแรกคือการเสด็จประพาสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก อันเป็นปีแรกที่พระองค์ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง และครั้งสุดท้ายคือการเสด็จประพาสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หลังกลับจากเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองการเสด็จประพาสตราดทั้ง สิบสอง ครั้ง สถานที่ซึ่งพระองค์ทรงแวะเสด็จประพาสทุกครั้ง ก็คือเกาะช้าง นอกจากนั้น พระองค์ยังได้เสด็จประพาสสถานที่ต่างๆของตราด คือเกาะกระดาษ สิบ ครั้ง แหลมงอบ สอง ครั้ง เกาะหมาก สอง ครั้ง และเกาะกูด สอง ครั้งส่วนตัวเมืองตราด พระองค์เสด็จประพาสทั้งหมด สี่ ครั้ง
การเสด็จของพระองค์ทุกครั้งนั้นมีมีความหมายสำคัญ ประการที่หนึ่งในยุครัชสมัยของพระองค์หรือก่อนก่อนรัชสมัยนี้เนี่ยมหาอำนาจจากตะวันตกเนี่ยเริ่มเริ่มเล็งเป้าหมายสำหรับการล่าอาณานิคมมาสู่แผ่นดินตะวันออกนี้อันดับแรกก็คือพระองค์ทรงห่วงใย แล้วก็เป็นฝันกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตชายฝั่งทะเลตะวันออกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราดนั้นเป็นดินแดนที่ล่อแหลมติดกับประเทศเขมรในสมัยนั้น ฉะนั้นการที่เราอยู่ในพื้นที่ที่ล่อแหลมต่อการครอบครองหรือล่าอาณานิคมของตะวันตกเนี่ยพระองค์ก็ทรงวิตก อีกประการที่สองก็คือเรื่องของอนาคตประเทศสยามที่ที่หากจะจะถูกอิทธิพลของการล่าอาณานิคมเนี่ยคือไม่พ้นฝีมือตะวันตกเนี่ยพระองค์ทรงทรงต้องศึกษาภูมิประเทศเพื่อเพื่อวิเทโสบายบางประการเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่รอดของแผ่นดินสยามในบางส่วน
เกาะช้างที่พระองค์เสด็จประพาสมากที่สุดนั้น เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ รองจากเกาะภูเก็ต ในอดีต เป็นเกาะที่มีความสำคัญในฐานะเป็นท่าจอดเรือหลบลมมรสุม เป็นแหล่งเสบียงอาหารและน้ำจืดของคนเดินทางทางเรือ ในพระราชนิพนธ์เสด็จประพาสจันทบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า พระองค์ได้กล่าวถึงเกาะช้างในอดีตไว้ว่า
แลที่เกาะช้างนี้เราได้มาคราวหนึ่ง เมื่อปีระกาเบญจศก เกาะนี้เป็นเขาใหญ่ มากกว่าเกาะทั้งปวงในฝั่งทะเลตะวันออก มีคนอยู่มากหลายร้อยคน คนที่อยู่นั้น ทำการหากิน ด้วยการหาไม้หอมเป็นเนื้อไม้กฤษณาเป็นต้น แลตัดไม้ทำหวายพัสเดา ทำพวน ทำรง ทำนาแต่ข้าวไม่พอกิน ต้องซื้อข้าวเมืองตราดมากิน ที่เกาะนี้เสือชุมนัก ชาวบ้านชาวเกาะที่อยู่นั้น ต้องทำรั้วเสาไม้ใหญ่ๆ คนทำไม้ในป่า มักจะถูกเสือกัดบ่อยๆ เสือนั้น ข้ามน้ำไปมากับที่ฝั่งได้เสมอๆ
ปัจจุบัน บนเกาะช้างมีประชาชนอาศัยอยู่แปดหมู่บ้าน หมู่บ้านที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเคยเสด็จประพาสคือ บ้านสลักเพชร เป็นชุมชนแรกๆที่ตั้งถิ่นฐานบนเกาะช้างมาไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยปี และเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะช้าง ในจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันภาคสิบหก ได้บันทึกไว้ว่าการเสด็จประพาสหมู่บ้านสลักเพชรในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ อันเป็นการเสด็จประพาสตราดครั้งที่สี่นั้น พระองค์มีพระราชประสงค์เสด็จพระราชดำเนินยังบ้านหลวงสลักเพชรพัฒนกิจ ติ้นสลักเพชร นายบ้านแห่งชุมชนสลักเพชรในเวลานั้น ดังข้อความตอนหนึ่งว่า เสด็จพระราชดำเนินไปที่บ้านหลวงสลักเพชร ภรรยาหลวงสลักเพชรและบุตรคอยเฝ้าอยู่ที่นั้น เสด็จไปประทับห้วยดินเหนียว ซึ่งหลวงสลักเพชรทำที่ประทับไว้รับเสด็จ โปรดให้ทหารหน้าถ่ายรูปหลวงสลักเพชรพัฒนกิจ แล้วพระยาชลยุทธเอาเต็นท์เล็กมาปลูกถวาย เสด็จประทับในนั้น ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้านาย ทหารและมหาดเล็กเข้าไปนั่งริมเต็นท์ โปรดให้ถ่ายอีกแผ่นหนึ่ง แต่สมเด็จพระนางเจ้าและข้างในยังเล่นอยู่ที่ห้วยดินเหนียว แล้วเสด็จมาต่อภายหลัง มาอยู่ที่เสด็จประทับนั้นด้วย